บ่าวนัดม้วนผักใส่ก่อนจักบาท ขึ้นสมองเลยพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวนัดกะมีเมนูแบบแซ่บๆ อีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ กินแนวใดมันแพงๆ มันบ่แซ่บดอกเนาะพี่น้องเนาะ กินแนวนี้ดีกว่า มีแจ่วบองครับ มีกระเทียม มีปลาแดก ปลาแดกนะครับ โอ้ กลืนน้ำลายอีกแล้ว สงสัยหิวเนาะ โอ้ย แล้วก็กับผักแคลวก เก็บมาแต่นามื้อวานครับผม แต่ว่าบ่าวนัดบ่ทันอาบ บ่ทันล้างหน้า เว้าง่ายๆ แต่ว่าหน้าสดเลยพี่น้อง โอ้ หน้าสดคันใสปานก็ดีแล้วเนาะพี่น้อง ย่องเจ้าของเติม แล้วก็อันนี้ครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้ครับ กระถินแม่นบ่ ผักหยังนี่
กระเทียม
แล้วก็ผักหยังนี่
มะขาม
มะขามหวานครับผม ไปขึ้นเอามื้อวานนี่ มีทอดไข่ เมนูเด็ดเฮามื้อนี้ ไผเฮ็ด บ่าวเคนเนาะ บ่าวเคนสายกิน เคนสายกิน บ่าวเคนสายกิน อ่ะ บ่เว้าหยังมากมายเนาะครับเนาะ กินกันโลดตั๊วเนาะ หิวล่ะ
ข้าวเหนียว
เนาะ มานี่สิเปิดข้าวเหนียวพี่น้องเบิ่ง นี่ พี่น้อง ฮ้อนๆ ฮ้อนข้าวใหม่ เอ้า กินบาดนี้ กิน คำใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งโลดเด้อ คำแรกใหญ่ๆ โลด แหกหมาน กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย
คำแรกเท่านี้
คำใหญ่ๆ ใส่ตอนใหญ่ๆ เลย โอ้ ยื้อใส่อย่างขนาดเว้ย นี่ โอ้ย กระเทียมครับผม บ่าวนัดม้วนผักใส่ก่อนจักบาท ขึ้นสมองเลยพี่น้องเนี่ย ปลาแดก ปลาแดกหอมคัก ใส่แจ่วบอง อื้อหือ ผักแคมีประโยชน์ บอกพี่น้องนำ แก้หวัดแก้ไข้เนาะ กิน มีประโยชน์ อันนี้ดอกน้อยมัน บ่าวเคนกินได้ ท่านผู้ชมมักหลาย โอ้ กินอีหลีเว้ย
ทั้งก้านเลย
แม่น กัดก้านออก เออ นั่นแหละ พี่น้องเบิ่ง บ่าวเคนกินให้พี่น้องเบิ่งเหรอ ป๊าดที่โธ่ คันแนวกินเบิดได้เลย ปั้นข้าวพี่น้องเบิ่งแนวนี่ ข้าวปั้นใหญ่ขนาดบ่าวเคน จ้ำอีกแล้ว โอ้ เบิ่งพี่น้อง จ้ำเข้าไปคำใหญ่ กินไข่บ่าวเคนมันก็น่าแซ่บบ่พี่น้อง จ้ำแจ่วบองมันก็ต้องพันด้วยผักบั่วพี่น้อง แซ่บ ผักบั่วกับผักเทียมเนาะ ปนกัน มีดอก มีหมากครับ หมากแค มีฮอดใบ กินได้คือเก่าฮะ จ้ำแจ่วก็ตามด้วยผักเนาะ เข้ากันหลาย ลองมันกันพี่น้อง ลองมะขามหน่วยงามๆ ก่อน ลองมะขามส้มบ้าง เปรี้ยวมากหวาน มะขามธรรมชาติพี่น้อง ก็เลย
แห้ง
มันคือแห้งเนาะพี่น้อง เนาะเคนเนาะ โอ้
อันนี้ไม่แห้ง อันนี้หวาน
อันนี้บ่แห้ง
อันนี้แห้งนิดนึง
พี่น้อง
อันนี้แห้งนิดนึง
ขามหวาน ต้องขอโทษด้วยพี่น้อง คือติดแข้วเนี่ยเนาะพี่น้อง ติดแข้วครับ ทรงผมก็ลาบ่าวนัด พี่น้อง นี่ อ่ะ บ่าวเคน สายกิน อ๋อ บ่มักสมบ่ อ๋อ บ่าวเคนบ่กินวะ ว่ากินผักก็กินได้พี่น้องเนาะ ครับ ขามหวาน แจ่วบอง เนาะผักบัวอีกรอบก่อน มันกระถิน เบิด ผักหอม หอมบัวพี่น้อง ติดอีกแล้ว เข้าแต่แขวเนาะพี่น้อง เนาะเคนเนาะ เข้าแต่แขวโอ้น้ำตาไหลเลย ผักกาด มาผักบัวบางทีเนาะ เบิด ออกดังดีดี พี่น้อง หวานวาซาบิอร่อย กินนี่ก็เบาเค้นกับบาน ทอดไข่ข้าวใหญ่พี่น้อง บอกผักกระถินเนาะ ข้าวเช้าพี่น้อง ตื่นเช้ามากอะ เมนูแรกทอดไข่บ่าวเคนเพิ่นมัก แต่ว่าก็ อย่าลืม ติดตามช่องเพิ่นเด้อ พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เปิดดอก ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดอีกจัก50คลิปก่อนเพิ่นสิคือบ่ คันคือจัดช่องใหม่เพิ่นเลย เพิ่นอยากหาเงินด้วยตัวเองเพิ่นว่านะครับบ่าวเคนสายกิน คำใหญ่ๆว่าติเคน หม่อนมันหลายพี่น้อง มะขาม บ่าวเคน จ้ำจนมือสั่นเนาะ
ก็จิ้มได้นิดเดียว
จ้ำจนหัวสั่น จ้ำแจ่ว สงสัยแซ่บแฮง เอ้า พี่น้องเบิ่งอีกก่อน กินไปกินมาก็สิอิ่มแล้วเนาะ ผักกินเข้าไปเนาะ บ่าวเคนเนาะ ผัก
ยอดเล็ก
คันว่าผักมีประโยชน์ก็กินได้หลายอยู่เนาะ ใบมันบ่นี่ ใบก็กินได้ บ่าวเคนกินทอดไข่สิเบิดล่ะ จัดเรียงให้พี่น้องเบิ่งบ่ โอ้
คนละอัน
โอ้ คนละอัน อื้อหือ วันจัดเรียง บ่าวเคนสายกิน แบ่งให้บ่าวนัดว่าซั่น คำใหญ่ๆ แม่นบ่
เล็ก
สิอิ่มซั่นบ่คือแบ่ง คำสุดท้ายน่ะแม่นบ่ โอ้ บ่าวนัดจัดก่อนนะ จ้ำจนถ้วยขวมมาติ นี่ โอ้ย น่า บ่าวเคนก็เฮ็ดนำคือกัน สุดท้ายเลย เป้า โอ้ย โซ่พี่น้องดู คือแดงจึ่งๆ แท้ เอา กินบาดนี้ อื้อหือ ครับพี่น้อง อื้อหือ บ่ต้องใส่หยังเนาะ เพียวๆ เลย จักอิ่มบ่อิ่ม บ่าวเคน ขนาดน้อยหนึ่งยังมาเล่มเนาะ ดูดนิ้วแล้วเนาะ เอ้า บ่าวนัดสิบ่ว่าหยังเลยบาด บ่าวนัดสิให้บ่าวเคนปิดคลิป จัดไปพี่น้อง
ก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืม
เดี๋ยว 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 เอาชัดๆ ก่อนที่จะจบคลิป
ก่อนที่จะจบคลิป
ที่จะจบคลิปมันไม่ใช่ ก่อนที่จะจบคลิปก่อน เออ เอา
ก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ โอ้ กินกระถินฮอดบ่ทันเนาะ